สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่จ้า ใส่เสื้อเข้ามาสักขนาดนี้นะคะ ถ้าจะไม่พูดถึงเขาเลยก็คงไม่ได้นะคะ <laughs> วันนี้จะมาพูดถึง Fresh นะคะ Tea Elixir จ้ะ นะคะ ตัวใหม่เลยผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด ต้องขอบอกก่อนว่า Fresh อะไม่ได้ออกลายใหม่เลยนะ ที่แบบมันไม่ได้เป็นแบบ เหมือนตัวเดิมที่เราเคยแบบคุ้นๆกันมานานมากแล้วนะคะ อันนี้ถือเป็นลายที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะคะ เป็น ingredient ใหม่เลยที่เขาค้นพบมานะคะ ก็ ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นดูมันดูเป็นของใหม่ดูแบบอุ๊ยมันไม่ได้ออกมานานแล้วนะคะไหนๆก็มาแล้วก็เลยมาทำรีวิวซะหน่อยเนาะนะคะ อ่ะ ตัวของเขาเองนะคะของ Fresh เองตัว Tea Elixir นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูเนื้อกันก่อน ค่ะ เขาใช้คำว่า Skin Resilience มันเป็นเซรั่มนะคะ Skin Resilience Activating Serum นะคะ Resilience นะคะมันหมายถึงความยืดหยุ่นเนาะนะคะ มาเทียบกับ การวัดสมัยแต่ก่อนเราวัด คนเนี่ยเขาวัดที่ IQ ใช่ไหมความฉลาดเดี๋ยวนี้มี EQ ก็คือemotion การควบคุมอารมณ์อะไรอย่างนี้นะคะ มีอารมณ์การรู้จักควบคุมอารมณ์ มี SQ ก็คือการรู้จักการเข้าสังคมต่างๆนะคะ และตัวใหม่ล่าสุดก็คือ RQ นะคะ Resilience นี่ก็คือการปรับตัวเองให้เข้ากับ ยืดหยุ่นไปตามสถานการณ์ต่างๆ แน่นอนมันใช้คำนี้แน่นอนมันทำแบบนั้นจริงๆนะ ก็คือ ตัวเขาเนี่ยทำหน้าที่ในการ ปรับสภาพผิวให้มันยืดหยุ่นพร้อมที่จะเข้ากับทุกสถานการณ์ได้ นะคะดูเนื้อก่อนนะคะ เนื้อเป็นน้ำนมนะคะ เป็น emulsion แบบน้ำนมนะคะ แต่มันทำหน้าที่เป็นเซรั่มเลยนะคะ กลิ่นของเขาเนี่ยเนื่องจาก มันไม่ได้เป็นกลิ่นที่หอมเท่าไหร่ มันมีความเป็นแบบ เป็นกลิ่นชานิดๆกลิ่นชาหมักๆอ่ะ นะคะ ก็เลย ไม่ได้หอมเท่าไหร่ซึ่งดี นะคะ มันเป็นเรื่องดีมองนะคะ หลายคนแบบว่าชอบแบบ แต่ถ้าใครชอบกลิ่นหอมๆอย่างเงี้ย อันนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่แต่เราว่ามันโอเคนะ คะ เนี่ย พอถูกับมือก็ซึมเข้าไปในผิวเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ นี่ไม่ได้ตัดอะไรเลยนะ เรียวมากนะให้ดู นะคะ ไปแล้วเรียบร้อย นะคะ ไหนๆลงแล้วลงกับผิวเลยดีกว่า นะคะ ระหว่างลง นี่เขาบอกว่าให้บิดให้อย่างนี้ขึ้นมานะคะหนึ่งหลอดนี้แล้วก็ ลงกับมือ แล้วก็ warm กับนิดหน่อยแล้วก็ลงผิวได้นะคะ ตามจุดที่เราต้องการ นะคะ ด้วยส่วนผสมของเขานะคะ ที่เป็นชาจากเกาะมอริเชียสนะคะ ชาของเขามาจากเกาะมอริเชียสนะไม่ได้เป็นชาญี่ปุ่น ชาจีนอะไรนะคะ มาจากเกาะมอริเชียส เนื่องจากเกาะมอริเชียสเนี่ยมันมีความเป็นแบบภูเขาไฟอ่ะ แล้วก็มันค่อนข้างยากในการเจริญเติบโตของพืชนะคะ แต่ชาพวกนี้มันเจริญเติบโตได้ดี นั่นคือคุณสมบัติหลักเลยนะคะ ที่ เขาเอาชาจากเกาะมอริเชียสมาทำก็คือ ชาตัวนี้มันสามารถเติบโตได้ในแบบพื้นที่ที่มันไม่เหมาะกับการเจริญเติบโตของพืชอ่ะ นั่นหมายความว่า พืชอ่ะมันจะต้องตัวชา มันจะต้องมีความแบบยืดหยุ่นอย่างเงี้ย ปรับตัวได้อย่างเงี้ยแหละ เขาก็เลยเอาชาตัวนี้มาทำนะคะ จากนั้นเขาก็ผสมไนอาซินามายลงไปอีกนะคะ เรียนรู้กันมันมากแล้วว่าไนอาซินามายทำหน้าที่ในการทำให้ผิวเราเปล่งประกายสำหรับใครที่เป็นรอยดำจากสิวนะคะ ใช้ไนอาซินามายหรือวิตามิน B3 จะช่วยได้เยอะมากนะคะ ลดพวกรอยดำจากสิวได้ดี นะคะ นอกจากนี้ยังมี hyaluronic acid เขาใช้คำว่า 5K4DA นะคะ ก็คือมันมีประสิทธิภาพมากกว่า hyaluronic acid แบบธรรมดา นะคะ มัน deeply เลย deeply moisturizer เลยนะคะ ให้ความชุ่มชื้นระดับแบบล้ำลึกมากนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ ยังจะทำหน้าที่ในการแบบ เติมรอย ความจริงมัน การเราทำมันทำที่มันผิวมันชุ่มชื้นนะมันก็จะทำหน้าที่ทำให้ผิวเราดูฟูอยู่แล้วนะคะ พวกริ้วรอยบางๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะค่อยๆแบบ ปรับขึ้นมานะคะ ไม่ได้ถึงกับทำหายเลยนะ มันไม่ได้เป็นแบบไม่ได้ถึงขั้นแบบ กระชับเอาให้มันริ้วรอยมันหายเลยมันอันนั้นมันก็เรื่องยากนิดนึงเนาะนะคะ แต่ถามว่าผิวฟูไหมผิวฟูมาก นะคะ ผิวมันจะดูฟูขึ้นมานะคะ รวมถึงในส่วน ของ เซรามายนะคะ ซึ่งจะสร้างเกราะป้องกันให้ผิวทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้น เพราะนั้นผิวเราก็พร้อมรับกับ สภาวะรอบตัวมลภาวะรอบตัวได้อย่างดีนะจ๊ะ ลด ชอบนะ เนี่ย ดีเลยเนี่ย
มาพิสูจน์กันได้นะจ๊ะ เฟสนะคะที่ Elixir Serum นะคะ 30 ml อยู่ที่ 3,380 บาทนะจ๊ะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย